เนี่ยเนี่ยเอาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เอาไหนมันเนี่ยเนี่ย
เมื่อนี้มาเอาบอนอีกแล้วค่ะ
เออ
<laughs> บอมีอหย่างไปสุพรรณกันมาอีกค่ะ ก็เลยมาแวะบ้านน้องสายมาเอาบอนอีกค่ะมากินก็เลยมาเอา อันงวดที่แล้วแกงให้เบิ้งเนาะค่ะงวดนี้ อัน กัดตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นมาแล้วรอบนึงเนาะมาทายแล้วรอบนึงปีที่แล้วเอาบอน นางหวานนางหวานนางหวาน รอบนี้มาเอาอีก
อืมสลับไม่ต้องลืมเห็นไหมเอา
นี่ค่ะ เอามาอัน เอามาวางต้นสองต้นหนึ่งเนี่ยค่ะเนี่ยเอามาปลูกอ่ะเอามาปุ๊บขึ้นขึ้นหลายตั้งแต่กี้มีอยู่หม่องนี้ขึ้นพร้อมเด้เนี่ย นี่เห็นป่ะคะเนี่ยใบนี่น้อยนะ ตั้งแต่กี้อยู่กลุ่มนี่ล่ะมันนี่มันหลายหลายกิน มันบ่มีคนกินเขาก็เลยตัดทิ้ง เบิ่งพี่น้องเลี้ยงไก่คุณ มีฮอดเลี้ยงไก่อั่น เลี้ยงกาอยู่นี่ เลี้ยงไก่พร้อม เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ไปกินเองพุ่นพี่น้อง <laughs> อยู่สบายเลย มักบรรยากาศแบบนี้แหละค่ะ โล่งเย็นสบายเมื่อนี้บ่ฮ้อนค่ะ สี่โมงกว่าโล่งเย็นสบาย นี่ค่ะ อันนั้นต้นบักตากบเนาะค่ะเนาะหลานอยู่ใต้ต้นตากบ <laughs> ไปเขย่าต้นตะตะกบเล่นอยู่ ร่มรื่นดีค่ะ
มันหลายเลยเลือกกินได้มันบ่
หลังบ้านพุ่นต้นกล้วยต้นเอียง
ได้ก็ตะกี้มัน หน่อย เขามาเอาเขาเอาเรื่องสีหน่อยมัน
อืม
จงไว้ให้มันแกงเนี่ย
นี่ค่ะ ให้เบิ้ง ผู้ตัดนั่นลูกน้องเนาะค่ะ อันใส่เสื้อสีน้ำเงินนั่นเจ้านายค่ะ เจ้านาย ผู้จัดการ <laughs> สี่นิ้วอย่างเดียวคือกันนะคะ <laughs> อันเสื้อเสื้อฟ้าอ้อนนั่นคนรับใส่ค่ะ รับใส่ทุกคน รับใส่รับใส่ทั้งเมียทั้งใหญ่ทั้งลูก รับใส่ทุกคนค่ะ อันเสื้อฟ้าอ้อนนั่น <laughs> นี่ค่ะ ที่เอาไปจากแกงนึงอยู่ค่ะ มักกิน ว่าจะได้มาบ่พลาดหรอกค่ะ เพราะว่ามักกินเนาะ โอ้บรรยากาศลมเย็น
แซ่บเนาะแกงไปก็แซ่บว่าแล้วก็เขาก็บ่ได้กินแกงใส่หนังโดน
ต้นตะกบ อืมต้นตะกบ มีกองอหย่างกองอหย่างละตาลต้นตะกบอหย่างละหอยไว้
อ๋อกองเงินอะไรนะ
เนี่ย
อัน
เฮ็ดไว้ซื่อๆสิ
กองเบ็ดเบ็ดปลาไหลติ
อ๋อ อ๋อ
โฟม
อ๋อ <laughs> ว่ามันกองอีหยังคือสิไปหอยอยู่จังซั่น
เบ็ดโฟมเบ็ด
<laughs> คันซั่นก็คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะ สั้นๆให้เบิ่งซื่อๆว่านางหวานเอามาจากไสค่ะ นี่แหละค่ะ นางหวาน
เพื่ออยากได้กระทักมาว่าติ
<laughs> ใครอยากได้กระทักมาสั่นเขาว่าตะลิงชั้นค่ะ
ส่งเออส่งเคอรี่ออกค่าส่งเอง
<laughs> เออส่งเคอรี่ให้ออกค่าส่งเองฟรีสั่นเขาว่า <laughs> ผู้ใดกินเป็นกระทักมาสั่น
ทักมาออกค่าส่งสิส่งให้ดอก
<laughs> เออ เออ
บ่เอาลำนี่มันบ่บ่เอานี่บ่ช่วงตรง